หน้ากลับมาติดตามครอบครัวบันเทิงค่ะ
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี รับสมัครนักศึกษาปริญญาตรีโทเอก ซอฟเฟล สเปรย์และโลชั่นทากันยุง
เปลี่ยนมุมมองใหม่สู่โลกแห่งความหรูหราเหนือระดับ New Honda Accord. Change your world.
คุณปู่ลองนี่สิคะ ไอศกรีมมะม่วงอบล่องทอง มันต้องกินข้าวเหนียวใบเตยถึงจะกลมกล่อมของหนูอร่อยกว่า มีมะพร้าวอ่อนด้วย
งั้นลูกชุบนี่ปู่ขอ
คุณปู่ไม่ชอบแล้วค่ะ อร่อย
10 นาทีแห่งความสุขยิ่งใหญ่สำหรับเราเสมอ 1 ปีแห่งความพิถีพิถันที่ต้องรีบมาลิ้มลองที่ Swensen's
4G ที่คุณใช้เร็วแรงได้แค่ไหน แค่นี้เหรอ 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove Edge เร็วแรงสูงสุดถึง 300 เมกเติมเต็มชีวิตให้สุดขีดกว่าที่เคย กับหลากหลายแอปพลิเคชันผ่าน True ID True Move H 4G Plus Non-Stop ตัวจริงรับเน็ตเพิ่มฟรีสูงสุด 40 กิก เริ่มต้นเพียงเดือนละ 499 บาท ถึง 30 เมษายนนี้ เปลี่ยนมาใช้ 4G Plus บนเครือข่ายที่ดีที่สุดจาก True Move H
100 plus เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ ไปต่ออีกขั้น ยกขบวนไปปั่นจักรยานรอบฟูจิยาม่าด้วยกัน พบมุมมองใหม่ๆ กับทริปสุดพิเศษที่จะเติมความสดชื่นให้คุณรู้สึกเต็มร้อย และไปต่อได้อีกบนสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในโลก กับเส้นทางชิมานามิไคโด ดื่ม 100 plus ลุ้นไปปั่นลัดฟ้ากอดฟูจิที่ญี่ปุ่น 20 รางวัล รวม 40 ที่นั่ง กดดอกจัน 754 ดอกจัน ตามด้วยรหัสใต้ฝา วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้
ไปปั่นไม่ซ้ำใครกับผมนะครับ
100 plus
7 วันก็7ทรง แชมพูดอกบัวคู่สูตรซีรั่มผู้ช่วยของคนชอบเปลี่ยน ช่วยให้เส้นผมชุ่มชื่น ช่วยปกป้องเส้นผมที่ต้องสระเซ็ตไดร์บ่อยๆ
แชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรซีรั่มเพื่อผมสวยดูสุขภาพดียังเป็นธรรมชาติ
ร้อนนี้ต้องนีเวียซัน เพราะแดดร้อนทำทุกอย่างเยิ้ม จนหน้ามันเมคอัพละลาย ครั้งแรกของนีเวียซันเซรั่มกันแดดที่มีนวัตกรรมควบคุมความมัน บางเบา พิสูจน์ทาทิ้งไว้ 6 ชั่วโมง สูตรเดิมมันเยิ้ม แต่นีเวียซันไม่มัน พร้อม SPF 50 ช่วยปกป้องแดด ไม่ต้องกลัวหน้าละลายนะ นีเวียซันควบคุมความมันนาน Baby Love Nano Plus ใหม่ Plus ให้เก่งขึ้น แห้งเร็วยิ่งขึ้น ลอง Baby Love Nano Plus วันนี้กับลาลาลูก้าราคาพิเศษเฉพาะช่วงแนะนำถึง 6 เมษายนนี้
1 2 3 1 2
Yeah.
อย่าเปิดถึงเท้า
มีแฟนหรือยัง
เอาแฟนฉันไปจ้า
วากุวากุ Japan
วากุวากุ
วากุ วากุ
วากุ
วากุ
วากุวากุวากุ Japan
ใครว่าขนตาบาร์บี้ต้องสาวหวานสนุกซ่าได้ ใหม่บาร์บี้มัสคาร่าจาก Maybelline New York สนุกแรกด้านดำปัดหนา สนุกสองด้านขาวต่อยาวสนุกสามซ้ำดำให้ฟูฟ่องขนตาหนายาวฟูฟ่อง สนุกปิ๊งวิ้งกับบาร์บี้เอฟเฟก
Make it happen. Maybelline New York.
เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงสวัสดีน้องมะปราง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สุพรรษานะคะมาแบบสวยๆ <laughs> ทักทายคุณผู้ชมเล็กน้อย ไปเริ่มกันที่ข่าวนี้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
การแถลงข่าวครบรอบ 30 ปี Miss Thailand World กำลังจะมีการประกวดอีกแล้วเร็วๆนี้
ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานมีการแถลงข่าวที่ตึกมาลีนนท์ของเรา